เบิร์นให้เกลี้ยงเลย ไม่อยากจะมาดีนะ ชอบอยากโดนจีบใช่ไหมได้ ใครโรยตัวนะ เบิร์นให้สะอาดเลย
ก็คืออย่างนี้ก็คือว่า
ดอกยางหลุดหมด
มีรัฐบาลก็คือมี
เอาให้ดอกยางหลุดหมด
รัฐบาลอีกทีนึง
คอยดูนะ จริงๆ เนี่ย ทำคลิปกันเป็นบ้างหรือยังเนี่ย นะ กดดูซิแฮชแท็กตรงไหนเพิ่มโปรไฟล์เพื่อนตรงไหนกดดูคลิปผมเด้ ผมขี้เกียจทำแล้วนะ <laughs> ก็เกมบูรีวิวคลิปนี่แหละนะครับเงินรางวัล1 ล้านเหรียญนี่แหละนะครับ ที่มันไม่มีสิ้นสุดอายุเนี่ย ทำคลิปลักษณะเนี่ยคุณทำไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย นะครับแล้วคุณไปเขียนเอาคอมเมนต์ผมเนี่ยไปแปะหัวไว้หัวคลิปคุณไว้ ตามข้อ 1ข้อ 2ข้อ 3ก็ว่าไปนะครับ แล้วคลิปคุณเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมาก นะครับยิ่งเปิดลิงก์ผมใส่ด้วยแล้วเอา